โอ้จอดเคาะยางหรือเปล่าเนี่ย แล้วเดินเคาะยางครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยยกหัวแล้วรถต้อมหมอความ ลองไปดูกันหน่อยสิ โอ้ วิ่งกันหุ่มห้ามหุ่มห้ามเลยครับ อืม โอ้นมเย็น คุกฝุ่นเป็นสีอะไรแล้วเนาะ
แบบซื้อใหม่นะเดี๋ยว
เป็นไรต้อม ฮะ
สายพานมันย้อนสายชาร์จมันติดติดดับดับ
อืมเอาเข้าอู่ไป
ซื้อสายพานมา
ฮะ
ต้องซื้อสายพานไหม
ต้องไปซื้อสายพาน ถอดถอดวิ่งเลยสายพานอ่ะ
ถอดระบบครอบดีกว่า
อ๋อยา
จมหมดแล้ว
ไหนมันเป็นยังไง
มันหย่อนไงแล้วทีนี้มันหมุนไดชาร์จมัน
อุ้ยไม่ใช่เองต้องเปลี่ยนสายพานใหม่เปล่านี่
ก็นี่จะซื้อถอดซื้อ
หึ
เปลี่ยน ใช้ได้ใช้ไปก่อน
ใช้ได้ใช้ไปก่อนเฮ้ยอย่าเอาสูตรพี่ สูตรพี่นั่นน่ะใช้ได้ใช้ไปก่อนนะ
วิ่งงานก่อนตอนเย็นค่อยถอดซื้อเสิร์ชเปิดดิ
วิ่งไปก่อนนี่ วิ่งได้อยู่
เอาแค่ไม่ให้มันติดติดดับๆนะติดให้สักเกลียวสองเกลียว
มันไม่ชาร์จเหรอ
ใช่มันเดี๋ยวมันชาร์จเดี๋ยวมันไม่ชาร์จเดี๋ยวชาร์จไม่ชาร์จ
เดี๋ยวชาร์จไม่ชาร์จเดี๋ยวชาร์จไม่ชาร์จ
อืม
อืมไม่ใช่เป็นกับสายไฟหลวมบ่
บอ
ฮะ
บอ มันเสียงสายพานเวลาเสียงสายพานดังมันก็
ยี่
ไม่ชาร์จ
เหรอ
อืม มันชาร์จไม่เต็มที่มันขึ้นไฟโชว์
อืม สายสายไฟก็มีส่วนนะ
เช็คหมดแล้วโอ้ระดับช่างทำเองแล้วไม่ต้องเข้าอู
โอ้โห นะ
นู่
ไม่ได้กินเลยนะ ช่างไม่ได้กินต้อมเลยนะ
ได้กินมันบางอย่างนั่นแหละ
เนี่ย
ช่างสุด เป็นเด็กเขาไปซื้อ
ใช้ได้ใช้ไปก่อน
อะไรก่อนสูตรนี้สูตรใครไม่รู้
สูตรดินด่วนใช้ได้ใช้ไปก่อนนะ
ว่า มันมีกุญแจไว้ยี่สิบสองอีกตัวหนึ่งว่ะ
โอ้นี่บล็อกใครนี่
อะ
บล็อกใคร
บอกผม
ยะ ไหนเราทำไมไม่หัดขับรถนะฮะ ฮะ
หัดไปฟุกจ้างวันละพันเลย
เออ
จ้าง
ถ้าขับเป็นนี่ซื้อให้อีกคันหนึ่งแล้วนี่ซื้อให้ขับเลย
พี่ให้ผมขับไหม
<laughs> ขับไปซ่อมไปมันเองไงไม่เอาหรอกซ่อม ขับไปซ่อมไปอ่ะ ดูอ่ะ ฮะ
เอฟซีเอารองเท้ามาให้
อะไร อะไร เสียตินเรียกทำไม ใครมาหา
เจ้านี่มาหา
โอ้ย วันๆไม่รู้ใครครับโทรมา
เราเบอร์ยี่สิบสอง
นี่อยู่นี่ โทรมาจะมาหา
อันนี้มีแต่เบอร์
โอ้
สิบเก้าใหญ่สุดแล้ว
บางทีผมก็กลัวเหมือนกันนะแบบไม่รู้จักอ่ะแล้วจะมาหา
ไม่รู้จักแล้วมา
เออ
จบปืนมันยิงทำไง
<laughs> แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกเราก็ไม่ได้แบบไปทำอะไรเขาเนาะ
ดราม่าคลิปมันเยอะไงพี่ระวังตัวไว้นะ
ฮะ อะไรนะ
ดราม่าคลิปมันเยอะ
อ๋อ
ระวังตัวไว้นะเดี๋ยวผมมาปลอมตัวมายิงนะ
เออน่ากลัวนะตั้ม
น่ากลัวนะคุณผม
เขาเป็น เอฟ ซี ดีๆเองไม่มีอะไรหรอก
ไปหาว่าอะไร ฮะ
ใครนะขับฟอร์ดมาหาน่ะนะฟอร์ดสีแดงใช่ไหมเอ้ยสีส้มป่ะ
พี่ไปจีบเมียเขาหรือเปล่า
ฮะ อืมไม่ใช่คนนิสัยงั้นตั้ม
ฮะ เขาบอกไม่มีผัวใช่ไหม
นี่ชอบเบรกเองได้ใช้ไหมเนี่ย
ฮะ
นะชอบเบรก
ใช่
ใช้อยู่อ่ะ
ใช่แล้วเนาะแต่ผมอุปกรณ์เต็มเลยปลั๊กไฟจะได้ทุกตัวนะครับ
โอ้
ว้าเบอร์ยี่สิบสองไม่มีอ่ะ
อ้าว ไอ้ธง เออไปดูไอ้ธงหน่อย จอดกินข้าวป่ะ ฮะ
โอ้ยจะกินข้าวเลยแหละนะ
ยังไม่กินข้าวป่ะ อืม ไปดูหน่อยครับ เอ๊ะเจ้าอินซีผมมันรู้สึก เอ่อ น้ำในหม้อพักมันลดเยอะเลยนะ มันกินน้ำขนาดนั้นเลยอ่ะ ผมก็เลยให้ทธงเช็ค ปั๊มน้ำดูรั่วไหม รู้เช็คหรือยังก็ไม่รู้ อะไรนี่ อู้ นักเดินทางหรือเปล่าเนี่ย อู้มะพร้าว อู้เอ็มร้อยโอ้ อ้าวทง จอดกินข้าวเหรอ อ๋อ เป็นยังไงบ้าง เออดินนี้ดีมันไม่ติดกระบะ ต้องหาอะไรมาล็อกแล้วเนี่ย เดี๋ยวหลุดหาย
เล่นปีใหม่ไม่ลงมาพี่
สวัสดีครับ โอ้
เขามาตามหาตำรวจ
นี่มาสมัครขับรถบ่
ไอ้ ไอ้เขาเมื่อไหร่อ่ะ
<laughs> นี่ โอ้ มาจากไหนอ่ะ
มาจากบน
อุบลจะไปไหนพี่
จะไป หาทีมงานที่น่านครับ
โอ้น่าน
ครับ
โอ้
ที่ กลับบ้านที่อุบลก็เลยมาพักผ่อน
อ๋อ โอ้ใช้ฟอร์ดซะด้วยครับ
เท่าเกมกันแน่นี่เท่าเก
เท่าแกแมคโครอ่ะ
แกใหม่ครับ
อ๋อ
แต่ดูพวกพี่เยอะแหละ
นี่
แกะกล่องเลยเหรอ
โอ้อย่าไปดูเยอะ
ดูเยอะแล้วป้ายยากัน
<laughs>
อ๋อเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเนาะ ผมยังไม่ได้ลองขับเลยตั้งแต่แมปใหม่ครับเดี๋ยวจะลองดูอยู่นะ ว่ามันฟืดฟาดกว่าเดิมไหมไอ้นั่นหลุดหายไปแล้ว เดนจิ เอ้ยไม่ใช่เดนใช่ใช่เดนจิ เดนจิ ถูกใจทอทงหรือเปล่าเนาะนี่ ตอนนี้เสียตินได้คนขับใหม่แล้วนะผมยึดทอทงก่อน มันจะได้แบบคู่กันจอยกับธง บริษัทดินด่วน เหมือนยางจะอด ต้องพยายามเช็คน็อตนะครับน็อตไหนหลวมรีบขันให้แน่นครับ ไม่แล้ว ขับไหม ฮะ ขับไหม ยิงฮะ ไหน กล่องฟิว ขับไหม นี่โอ้ยโมจอด
ถ้าต้นน้อยมาอย่าง
ฮะ
จะเอากุญแจแก
เอาติ๊กเกอร์ไหม เดี๋ยว
แต่ว่า เขาบอกว่า
ทำเลยไหมเนี่ยรื้อเครื่องรื้อเครื่อง
ฮะ เอาติ๊กเกอร์ไหมพี่
ขอขอพี่ขอดิ
ฮะ
เอาดิ
โอ้เดี๋ยวไปเอาให้ เอากี่แผ่น
รถสามคันเลย
รถสามคัน
ก็ได้ครับสาม
เอาไปสี่ <laughs> ครับครับเดี๋ยว เช็ครถก่อน รถใหม่มันต้องเช็ค นี่พวกนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับเดี๋ยวหลุด จริงๆต้อง ต้องล็อกมาสักสองเกลียวนะ การร่วงครับ อืมอันนี้โอ้โหน็อตตัวเดียวเองครับสั้นด้วยครับ มีสิทธิ์ร่วงนะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ให้เขาก่อนแป๊บหนึ่งครับ อ้าวพี่ ติดแล้วผ่านทุกด่านครับผ่านผ่านไปเสียค่าปรับ
เมื่อกี้เพิ่งโดนมาล้อยื่นมานะ
เอา
ตรงไหนตรงไหน
ล้อยื่น ประสาท
รอยื่นโอ้ยประสาทได้ตรงนี้
ประสาท
ตรงปตท
ใช่
โอ้ยตังประจำตรงนั้นน่ะ
ไม่ ปตทก่อนที่จะเลี้ยวเข้าอะไรกลับเชิงอ่ะ
อ๋อใช่
เรียบร้อย
ประจำตรงนั้น
ล้อยื่นไป
ตั้งทุกวัน
ติดสติ๊กเกอร์ดินด่วนรับรองว่าผ่าน
ผ่านทุกด่าน
เออ
ผ่านชิดซ้าย
ชิดซ้าย
ชิดซ้าย
ใช่ชิดซ้ายครับผ่านชิดซ้ายครับ
ยังไม่ได้ป้ายเลยว่าจะไปเอาป้ายแล้วเนี่ย
โอ้รอยื่นเหรอแค่นี้นะ
ใช่ครับผมก็ยังงงว่าล้อยื่นจ้ริงๆมันมีซุ้มแต่ผมแกะออกไง
อุ ย มันยื่นนิดเดียวเองก็น่าจะรุ่มรวยกันเนาะ
ก็นั่นแหละพี่ขอแล้วก็เหมือนเดิม
อืม อ๋อคือมันใบทาง ใบทางผ่านทาง
ไปผ่านทาง
อืมแต่มันยื่นนิดเดียวเองบางที
จริงๆมันมีแหละแต่ว่าผมแกะออกไง
อ๋อคือมัน
ใช่
จริงๆถ้ามีซุ้มก็ไม่ไม่โดนเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นิดเดียวผมผ่านมาทุกด่านนะแต่ด่านที่ไม่รอดเฉยเลย
โอ้
ยอมเลยอ่ะ
บางทีเราก็ขี้เกียจเถียงเนาะ
ใช่ครับ
เถียงเขาก็ไม่ชนะ
มากับแฟนครับแต่ว่าขามามาด้วยกันแล้วที่ขากลับมันไกลไงพี่ ก็เลยส่ง
อ๋อตอนแรกมากับแฟนขากลับกลับกับกิ๊ก <laughs>
ส่งเขาที่สนามบินอุบล
อ๋อ
บินไปที่
ไหนว่าทำงานรายวันเนี่ยฮะจอด
เออครับผม
ทำงาน จิ้งเที่ยวเฉยเลย
ส่งที่สนามบินแล้วก็บินไป
ไม่ได้ทำงานรายวันเนี่ย
ก็เมียเขาเดี๋ยวเขาบอก
ครับผม
<laughs> เออลุงเงียรถไปแต่งดีกว่า
อ๋อนี่ตัวใหม่ ครับ ยอมยอมยอม
กินข้าวอะไรทง โอ้ของฝากเพียบเลยครับดู นี่ครับ เอฟ ซี สุดยอดเลยครับ เอ็ม ร้อย สปอนเซอร์
มามาทีมงานให้กิน
อะไรนี่ อิชิตัน วิ่งวิ่งจอดจอดนะต้อมเนาะ
ไม่รีบเหรอครับ
แล้วอะไรกินเนี่ย
แค่ตัว
ใบกระดังเหรอ
บัตรกระดัง
อืม
ข้ามหมด
ได้กี่แล้วทง
สิบหก
สิบหกแล้ว
สิบหกน้ำมันก็เหลือครึ่งขีดแล้ว
หืมเติมเท่าไหร่เติมเท่าไหร่ พันเดียวได้อยู่ทั้งวันนะครับเนี่ย
มีเทเลอร์แหละแต่ว่า
เอาผมไม่เอาเยอะหรอกเอาแต่วันละ ให้มันได้ยี่สิบห้าน่ะมันจะได้แบบเหลือวันละ พันหน่อย ครับ
ไปไหม เข้าไป
ดูที่วันนี้มันจะลดไปเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลอง น้ำมันเครื่อง ต้องเช็คดูครับ เพราะว่ามันเติมเขาว่าเครื่องนอกกับเครื่องไทยเติมไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย อันนี้น่าจะสิบสามลิตรนะครับ
ดูไปดูมาแล้วบางทีมันมีช่วงหนึ่งคือ นั่นแหละ ก็เลยลองลองลองทำดู จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้มีรุ่นแปด รุ่นแปดสองพัน ที่กรุงเทพ แต่รถอ่ะไม่บริษัทเช่า
ดูน็อตกากบาทรวมไหม
เราเป็นเจ้าของรถแต่ว่าให้
น่าจะแน่นอยู่ครับ
บ้านที่เที่ยวเป็นกันหมด ลงตัวเวลาพี่
ขับดีไหม remap ใหม่ ดีกว่าเดิมไหม เออไป
ตาม
ตามตีนกว่าเดิมใช่ไหม
แต่ตอนแรกมันลงหน่วงคือ
ตอนแรกมาเหยียบเหยียบจนเนาะ แต่มันไปอยู่แต่มันค่อยๆไป แต่นี่มันไปเลยกดแล้วไปเลยครับยังไม่ได้จ่ายตังค่า remap เลยนะ เอา เอฟ ซี เดินทางปลอดภัยเด้อครับนุ่น ท่อขาดเนี่ยถ้าท่อไม่ขาดเนี่ย เสียงดุกว่านี้อีก เสียงโหดกว่านี้อีก เอมีเดินหอบด้วยครับ เจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ